สวัสดีครับ ช่องช่างเกรซปืนยิงปลามารีวิวจัดส่งงานให้ลูกค้านะครับผม เป็นงานพันท้ายไม้สักทองนะครับ ต่อท้ายเส้นอะคริลิกนะครับ ไม้หลากสีนะครับ พันท้ายยาว 90 เซนนะครับ ลำกล้องยาว 1 เมตรนะครับผมทิ้งปลาย 40 นะครับ ช่วงชัก 55 เซนนะครับ ยาง4แรงดึงนะครับ ชุดยาง4แรงดึง ยาวรวมๆนะครับของงานนะครับ อยู่ที่ 135 เซนนะครับ 135 เซน สักทองลายสวยนะครับ แก่นล้วนนะครับ ไม่มีกระพี้นะครับกระบอกนี้ แล้วก็ติดศูนย์หน้านะครับ ติดศูนย์หน้า ศูนย์หลัง ศูนย์หลังตัวนี้เลยนะครับ มองผ่านเลยนะครับ ด้านศูนย์หลังนี้เล็งตัวนี้ไปหาศูนย์หน้านะครับ ลูกกระสุนตรงเป้าเลยนะครับ เทสให้แล้วกระบอกนี้นะครับ ตรงนะครับ เทสให้3ครั้งนะครับ กลุ่มกระสุนลงอยู่ที่เดียวนะครับ ลงอยู่ที่เดียว หน้าตัวส่งลูกเนาะ ลูกเลื่อนเนี่ย ตัวส่งลูกที่เลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยจะมีแม่เหล็กนะครับ มีแม่เหล็กล็อก เป็นชุดรางดำนะครับ หูแบบแคบๆเชื่อมติดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ผูกสายร่มอย่างดีนะครับ ก็จะมีชุด กระสุนแล้วก็ยางสำรองแถมไปให้ฟรีอีก1ชุด เพื่อเอามามัด แล้วก็มาเกาะที่ด้านหลังนะครับ ที่มีหยักอยู่นะครับ เหมือนปืนยิงปลานะครับ ให้แรงกว่าเดิมนะครับ ถ้าเพิ่มยางนะครับ ระยะหวังผลอยู่ที่ 15-20 เมตรนะครับ ถ้าลูกค้าอยากยิงไกลก็ไปเพิ่มยางเอานะครับ มีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ ที่ซื้อผมไปบอกว่าไปยิงได้ถึง 50 เมตรเลยนะครับ เราเอาไปต่อยอดวันข้างหน้านะครับ ถ้าลูกค้าไม่มีวันไม่มียางนะครับ ไม่มียางแบบนี้นะครับ ก็สามารถ ใส่ยางไทย ยางพม่า ยางแบนนะครับ หรือเป็นยางยิงปลาได้นะครับ ได้ทุกไซส์เลยนะครับ ก็จะผูกแตกต่างกันไปนะครับ ลูกค้าก็ ผูกไปแบบหนึ่ง ผูกเหมือนปืนยิงปลาก็ได้นะครับ เอาเชือกมามัดข้างหน้านะครับผม ด้านหลังก็ผูก เหมือนงานยิงปลาเลยได้เหมือนกันนะครับ ก็ไปต่อยอดเอานะครับ งานพันท้ายสวยมากนะครับ วันนี้นะครับ มีลายมีตาติดตาด้านหน้านะครับ ติดตานะครับ ตรงนี้ด้านหน้าแล้วก็ด้าน เนี่ยลวดลายด้านหลังนะครับ แล้วก็ ติดตาด้านท้ายนะครับ กกชี้ปลาย กกชี้ตายปลายชี้เป็นนะครับ ผมทำกลับกันนะครับ เอาด้านปลายมาไว้ด้านหลัง เอาด้านกก ไปไว้ด้านหน้านะครับ ต้นไม้เราจะกกขึ้นกกลงล่าง ปลายชี้ขึ้นบนนะครับ ใช่ไหมครับ แต่ผมจะเอากลับด้านปืนกลับกันนะครับ กลับด้านให้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ งานครอบไกเหมือนเดิมนะครับ นี่เหมือนเดิมเลย เรื่องราคา 2,600 นะครับ เหมือนเดิมนะครับ แต่อยู่ที่ลูกค้าสั่งนะครับ จะสั่งแบบไหนนะครับ สั่งต่อท้าย แล้วก็ท้ายเป็นเรียบ กับสั่งไม่ต่อท้ายแล้วท้ายเรียบนะครับแล้วก็สั่งแบบแกะมีแก้ม ครับสั่งแบบมีแก้มก็จะแกะแก้มให้หรือสั่ง เป็นแกะลายหลุมตรงนี้กับด้านหน้าหรือแกะแค่ตรงกำคออย่างเดียวก็จะแกะให้นะครับอยู่ที่ลูกค้าสั่ง นะครับถ้าลูกค้าไม่สั่งผมก็จะทำทรงตามปกติของผมนะครับผม ก็อาจจะเป็นท้ายเรียบนะครับทรงที่ขายดีที่สุดนะครับ คือเรียบหมดเลยไม่ได้ต่ออะไรนะครับทรงท้ายเรียบแต่จะมีมิติให้แบบนี้นะครับ มิติให้แบบนี้ทุกท่านนะครับแบบนี้เลยมิติสองฝั่งเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับ ไกนะครับชุดไกนะถ้าเรายังไม่ขึ้นเขาจะอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับถ้าเราขึ้นยางก็จะอยู่ตำแหน่งที่พร้อมใช้งานนะครับ แบบนี้นะครับ โอเคนะครับผม เรื่องงานของผมก็จะเรียวเหมือนเดิมนะครับไล่แบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังก็สวยงามแบบนี้นะครับ แล้วก็ไล่ ใหญ่ไปหาเล็กนะครับแบบนี้นะครับกลมๆกำง่ายสบายนะครับเหมาะมือนะครับผมแบบนี้ ด้านหน้าก็ทรงกระบอกนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แต่คิวนะครับนานหน่อยนะครับผมถ้าสั่งวันนี้ผมก็ยังรับอยู่นะครับรับอยู่แต่นานหน่อยเดือนกรกฎานะครับ สั่งก็ประมาณ 4-5 เดือนนะครับให้ลูกค้าคนไหนที่รอได้จริงๆนะครับก็มาสั่งได้นะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ติดคิวยาวหมดแล้วเพราะยาวไปจนถึงกรกฎาเลยนะครับยาวหมดเลยนะครับ รอได้ก็สั่งจองได้เลยนะครับคิวงานต้องสั่งจองนะครับผมเพราะว่าเราส่งให้ทุกวันแต่เราส่งตามคิวนะครับผม ส่งตามคิวไม่สามารถลัดคิวได้นะครับผม ก็ส่งตามคิวคนไหนจองไว้ก็ได้ทุกท่านนะครับราคาอยู่ราคาประมาณนี้นะครับสอบถามได้นะครับมันก็มีหลายราคาอยู่นะครับ เรื่อง งานมันก็มีแตกต่างกันไปนะครับถ้าเป็นงาน2ลำกล้องหรืองาน2ระบบราคาก็แตกต่างแต่นี้มันเป็นระบบเดียวยิงนกอย่างเดียวนะครับ เป็นลูก8มิลนะครับใช้ลูก 5/16 เพราะว่าลำกล้องมัน8มิลนะครับ โอเคครับ ทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรมาคุยได้หรือว่า คอมเมนต์ได้นะครับผม ส่งได้ทุกวันนะครับแต่ต้องตามคิวต้องสั่งจองไว้นะครับถึงจะได้นะครับ โอเคครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ